พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สารดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สารดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สารดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ครับ ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก สองแปดเก้าสอง สองแปดเก้าสอง เลขสามตัวที่ออก แปดเก้าสอง แปดเก้าสอง เลขสองตัวบนที่ออก เก้าสอง เก้าสอง เลขสองตัวล่างที่ออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก แปดแปดหนึ่งเก้า เลขสามตัว แปดหนึ่งเก้า เลขสองตัวบน หนึ่งเก้า เลขสองตัวล่าง เจ็ดเก้า สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขสี่ตัว สองเก้าศูนย์สอง เลขสามตัว เก้าศูนย์สอง เลขสองตัวบน ศูนย์สอง เลขสองตัวล่าง ห้าเก้า ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดเก้าหนึ่งสี่ เลขสามตัว เก้าหนึ่งสี่ เลขสองตัวบน หนึ่งสี่ เลขสองตัวล่าง แปดแปด ครับ